ปูเสฉวน
โอเคสวยมาก
เออมีเรดาร์เหมือนแมงสาบเลย
เอ้ยมันเดินแล้วมันเดินแล้วเดี๋ยวก่อนไม่เอาไม่เอาไม่
ปูเสฉวนมีหอยเสฉวน
หนวดส่วนหนวดมันทำยังไงรู้ไหมมันทำเหมือนแมลงวันอะ
ตัวปูอยู่ในหอย
เอามันเดินมันเดินเออมันเดินโอเค
ถ้าคนเดินไป
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันง่วงนอน
เห็นไหมคะ
จริงๆแล้วมันเป็นปูใช่ไหมเข้าไปอยู่อาศัยอยู่ใน
จะบอกว่า ใช่
เปลือกหอย
เห็นชัดเลย
เปลือกหอยทุกคนเอ่อ
โอ้ยค่ะ
เคยเห็นบ่อยเลยนะเด็กๆจำไว้นะลูกพี่บ๊อบเคยเห็นนะบางคนเอาเคยเจอรัสเซียคนจีนเขาเห็นปูเสฉวนอย่างเงี้ยเขาดึงเปลือกหอยออกจากตัว
อืม
ทำไมรู้ไหมอยากเล่นพวกนี้ชอบสนุกแล้วก็เขาจะเดินไปลากๆตัวไปนะแล้วเป็นแผลหมดเลยแล้วก็เสียชีวิต เนาะเราไม่ไปยุ่งกับเขานะวันหลังอ่ะมีบางคนมีอาทิตย์ที่แล้วมีฝรั่งเจอปูไก่หน้าหาดเขาทำไงรู้ไหม เขารีบวิ่งจับไปโยนใส่ในน้ำกลัวปูตาย
ก็ตายจริงๆด้วย
จริงแล้วพวกนี้ไม่ได้อยู่ในน้ำนะใช่เขาอยู่เป็นปกติไม่ตายไม่ตายเขาก็วิ่งเขาว่ายหนีขึ้นมาครับ
ก็ตายจริงๆเลย
อ่ะพอแล้วนะเดี๋ยวเขาเอาไปเก็บแป๊บนึงเอาไปปล่อยที่เดิมแล้วเดี๋ยวออกเดี๋ยวเราไป